นะครับ ของดีมาแล้วนะครับ มาเพิ่มอีกสองตัวนะครับ ใครสนใจก็ให้ไวนะครับ จะเป็นถุงลมนะครับ จะเป็นถุงลมเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นถุงลม ช่วยแล้วพวกเอว พวกระบบ พวก พวกเอว พวกอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ลองดู ตัวนี้ก็จะเป็น ฮีตเตอร์นะครับ เพิ่มฮีตเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้เป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะดันขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ดันขึ้นมาแล้ว นะครับ อ่า อันนี้ก็จะยุบลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวเราลองดู มาเปลี่ยนเป็น ระบบปีกมั่งนะครับ อ่า นี่ครับ นะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ อ่า อันนี้บีบแรงมากนะครับ เห็นไหมครับ เกือบจะชิดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูโหมดนี้บ้างนะครับ เหมือนเขาจะคลึงนะครับเนี่ย โอ้แน่นมากเลยนะครับเนี่ย อ่าอันนี้เขาจะคลายแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มคลาย แล้วก็บีบเข้าไปอีกนะครับ ลองดู โหมดอื่นมั่งนะครับ อ่า โหมด โหมดอันนี้มั่ง นะครับ นะครับ ตัวนี้เขาจะดันขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้เห็นไหมครับ พองแรงมากนะครับ พองหนามากนะครับเนี่ยใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตามสเต็ปเขาครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะบีบเข้าบีบเข้าอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ตามตามตามเมนูเขานะครับ ตามฟังก์ชันของเขาในการทำงานนะครับ บางทีตรงนี้มันก็จะยุบลงไปข้างหนึ่งดันข้างหนึ่งบีบข้างหนึ่งอะไรเงี้ย สลับกันไปนะครับ แรงมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าแรงมากครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาพองด้านหนึ่งแล้วนะครับ ด้านนี้ยุบลงนะครับ เดี๋ยวก็สลับกันไป บางทีปีกก็จะบีบ จะบีบข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ แล้วแต่โปรแกรมเขานะครับ ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ